เคยถามตัวเองกันไหมคะว่า ถ้ามีทางเลือกที่อาจจะช่วยให้เราเกษียณได้เร็วขึ้น มีรายได้ไหลเข้าบัญชีทุกเดือน แบบไม่ต้องกังวลเลย มันจะเป็นไปได้จริงหรือเปล่า วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันค่ะ เราได้ข้อมูลที่น่าสนใจมากจากคุณพี่เม่น ที่มาแบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็เหมือนเป็นพิมพ์เขียวเลยในการสร้างธุรกิจกับศรีกรุงโบรกเกอร์ใน สาม ปี ผ่านระบบที่เรียกว่า MGM
ใช่ครับ แต่วันนี้เราจะไม่ได้มาแค่สรุปเฉยๆนะครับว่าโมเดลนี้คืออะไร แต่เราจะมาวิเคราะห์กันแบบรอบด้านเลยว่ากลไกของมันทำงานยังไง อะไรคือจุดแข็งที่น่าสนใจจริง ๆ และที่สำคัญเลยนะ คืออะไรคือความท้าทายหรือเงื่อนไขที่อาจจะซ่อนอยู่เบื้องหลังคำว่า เครื่องจักรผลิตเงิน ที่บอกว่าส่งต่อเป็นมรดกได้ เพราะทุกโมเดลธุรกิจเนี่ยมันย่อมมีสองด้านเสมอครับ
ดีเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยที่คิดว่าหลายคนอาจจะยังติดภาพจำเดิมๆกันอยู่ คือคำว่านายหน้าประกันภัยเนี่ยค่ะ
อ๋อครับผม
พอได้ยินคำนี้ปุ๊บบางคนอาจจะแบบถอยแล้ว นึกถึงภาพคนมาตื้อขายของ แต่จากข้อมูลที่คุณพี่เม่นให้มา ดูเหมือนว่าบทบาทมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะ
คือบทบาทมันต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะ นักขายคือคนที่พยายามผลักสินค้าออกไป แต่ที่ปรึกษาคือ คือคนที่ดึงปัญหาของลูกค้าเข้ามา แล้วหาทางออกที่ดีที่สุดให้เขา
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือแทนที่จะบอกว่าซื้อประกันตัวนี้สิคะ ก็เปลี่ยนเป็นแบบ ตอนนี้มีความกังวลเรื่องอะไรอยู่ ให้ช่วยดูให้ไหมคะว่าจะจัดการความเสี่ยงนั้นยังไงได้บ้าง
ใช่เลยครับ
ซึ่งสินค้าก็ครอบคลุมตั้งแต่ประกันวินาศภัยอย่างพรบ ประกันรถยนต์ ไปจนถึงประกันชีวิตเลย เป็นเหมือนสะพานเชื่อมระหว่างลูกค้ากับบริษัทประกันต่างๆ
ถูกต้องครับ และสิ่งที่น่าสนใจในเชิงกลยุทธ์ก็คือการวางตำแหน่งตัวเองเป็นที่ปรึกษาที่ช่วยให้คนรอบข้างเอ่อจ่ายเบี้ยถูกลง แต่ได้รับความคุ้มครองดีขึ้น มันเป็นการสร้างคุณค่าที่จับต้องได้ก่อนที่จะมีการซื้อขายเกิดขึ้นด้วยซ้ำซึ่งในระยะยาวเนี่ยการสร้างความไว้วางใจแบบนี้สำคัญกว่าการปิดการขายครั้งเดียวและจบไปเยอะมากครับ
นี่มันมีอีกประเด็นที่น่าสนใจมาก แล้วก็น่าจะเป็นจุดแข็งที่สุดของโมเดลนี้เลย คือการทำงานกับสินค้าที่กฎหมายบังคับซื้อ อย่างพวกพรบหรือประกันรถยนต์ภาคบังคับ
โอ้โห อันนี้เป็นจุดที่พลิกเกมเลยครับ ในทางธุรกิจเนี่ย การสร้างความต้องการใหม่ หรือที่เรียกว่า new demand เป็นเรื่องที่เหนื่อยและใช้ต้นทุนมหาศาลมาก แต่โมเดลนี้ไม่ต้องทำแบบนั้นเลย
ใช่เลยค่ะ ในข้อมูลมีประโยคนึงที่คุณพี่เม่นเขียนไว้ ส่วนตัวชอบมากเลยนะคะ เขาบอกว่านี่คือสินค้าที่ทุกคนต้องซื้อตลอดชีวิต พออ่านประโยคนี้แล้วมันทำให้ฉุกคิดเลยว่า เออจริงด้วย เราไม่ได้กำลังพยายามขายของใหม่ แต่เรากำลังเข้าไปอยู่ในวงจรการใช้จ่ายที่จำเป็นของผู้คนอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งหมายความว่าตลาดยังไงมันก็มีอยู่ตรงนั้นแน่นอน ทุกปีต้องมีการซื้อซ้ำ
ถ้ามองในภาพใหญ่ขึ้น การมีตลาดที่แน่นอนและมีการซื้อซ้ำอัตโนมัติ หรือ existing demand เนี่ย มันช่วยแก้ปัญหาใหญ่ของคนทำธุรกิจไปได้หนึ่งข้อเลย คือเรื่องการหาลูกค้าใหม่ตลอดเวลา แต่ในขณะเดียวกัน มันก็อาจจะสร้างความท้าทายอีกแบบขึ้นมาแทนนะครับ
ความท้าทายที่ว่านั่นคืออะไรเหรอคะ
คือการแข่งขันที่สูงมากครับ เพราะเมื่อทุกคนรู้ว่านี่คือเค้กที่ทุกคนต้องกิน ทุกคนก็อยากจะเข้ามาขอส่วนแบ่งด้วยเหมือนกัน คำถามสำคัญมันเลยไม่ใช่จะหาลูกค้าจากไหน แต่เป็นทำไมลูกค้าต้องเลือกเราแทนที่จะเป็นเจ้าอื่น ซึ่งเนี่ยแหละครับ น่าจะโยงไปถึงระบบที่เรียกว่า MGM ที่คุณพี่เม่นพูดถึง ว่ามันมาช่วยแก้ปัญหานี้ได้อย่างไร
เป็นการเชื่อมโยงที่น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาถอดรหัสระบบที่ว่านี้กันหน่อย ระบบ MGM ที่เข้าใจว่าน่าจะย่อมาจาก Member Get Member หรือการตลาดแบบแนะนำสมาชิก แต่ดูเหมือนว่าที่ศรีกรุงจะมีการปรับใช้ในรูปแบบที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเลย จากข้อมูลสรุปมามีจุดเด่นหลักๆ อยู่หลายข้อเลยค่ะ ข้อแรกที่หลายคนน่าจะชอบคือ ไม่ต้องสต็อกสินค้า
ซึ่งนั่นหมายความว่าความเสี่ยงทางการเงินในการเริ่มต้น แทบจะเป็นศูนย์เลยใช่ไหมครับ เพราะไม่ต้องเอาเงินไปจมกับสินค้าคงคลัง ไม่ต้องมีโกดัง แค่มีความรู้กับเวลาก็พอ
ถูกต้องเลยค่ะ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นคือประเด็นถัดมา คือไม่ต้องรักษายอด ซึ่งอันเนี้ยคิดว่ามันต่างจากธุรกิจเครือข่ายที่หลายคนเคยเจอมาเลยนะคะ
อืมคำว่าไม่ต้องรักษายอดนี่น่าสนใจนะครับ เพราะในทางปฏิบัติแล้ว เพื่อให้มีรายได้ที่มากพอเลี้ยงชีพได้เนี่ย มันก็ต้องมียอดขายในระดับหนึ่งอยู่ดี จุดนี้อาจจะหมายถึงไม่มีการบังคับจากบริษัท แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องขายใช่ไหมครับ มันเหมือนเป็นการเล่นกับจิตวิทยาของคนทำธุรกิจมากกว่า
น่าจะใช่เลยค่ะ มันคือการให้อิสระไม่ได้สร้างแรงกดดันรายเดือนเหมือนธุรกิจอื่น ที่ถ้าเดือนไหนทำยอดไม่ถึง ตำแหน่งหรือรายได้บางส่วนอาจจะหายไป
ครับ
โมเดลนี้เหมือนจะบอกว่า คุณคือเจ้าของธุรกิจตัวเองเต็มตัว รายได้จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับความขยันในช่วงเวลานั้นๆ อยากพักก็พักได้ อยากลุยก็ลุยได้เต็มที่
การไม่มีแรงกดดันเรื่องยอดบังคับนี่คือดาบสองคมเหมือนกันนะครับ ข้อดีคือมันเปิดโอกาสให้คนที่มีงานประจำหรือมีภาระอื่นสามารถทำควบคู่ไปได้โดยไม่เครียด แต่ข้อเสียคือมันอาจทำให้คนขาดแรงกระตุ้นในการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ความสำเร็จในโมเดลแบบนี้จึงขึ้นอยู่กับวินัยส่วนบุคคลสูงมากจริง ๆ
เป็นมุมมองที่เฉียบคมมากค่ะ มันคืออิสรภาพที่มาพร้อมกับความรับผิดชอบส่วนตัวล้วนๆ ทีนี้มาถึงจุดที่คิดว่าน่าจะเป็นไฮไลท์ที่สุด ที่ทำให้โมเดลนี้น่าดึงดูดมากๆ คือการที่มันเป็นมรดกส่งต่อได้
อันนี้เป็นแนวคิดที่ทรงพลังมากนะ มันยกระดับจากการหารายได้เสริมธรรมดาธรรมดาไปสู่การสร้างทรัพย์สินเลย
ใช่ค่ะ คุณพิเมนอธิบายว่า เพราะประกันภัยเป็นสินค้าที่มีวงจรชีวิตยาวเป็นร้อยปี ตราบใดที่โลกยังมีความเสี่ยง ธุรกิจนี้ก็ยังอยู่ ดังนั้นเครือข่ายหรือทีมงานที่เราสร้างขึ้นมา พอถึงวันที่เราไม่อยู่ โครงสร้างรายได้ตรงนั้นสามารถโอนให้ทายาทได้ทันที ไม่ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่เลย
แต่การจะไปถึงจุดที่เป็นมรดกได้นั้น มันก็มีเงื่อนไขสำคัญซ่อนอยู่นะครับคำว่ามรดกในที่นี้หมายถึงกระแสเงินสดที่เกิดจากเครือข่าย ซึ่งมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราสร้างทีมที่แข็งแกร่งและทำงานเป็นจริง ๆ ไม่ใช่แค่การสะสมรายชื่อคนในทีมเฉย
อืม
ๆ มันคือความท้าทายในการสร้างผู้นำรุ่นต่อไปในทีมของเรา ซึ่งเป็นงานที่ต้องใช้ทั้งเวลาและทักษะในการสอนงานสูงมาก
จริงค่ะ ซึ่งก็เชื่อมกับข้อดีข้อสุดท้ายพอดีคือ การมีพันธมิตรที่หลากหลาย ทั้งฝั่งประกันวินาศภัยกว่า สามสิบ บริษัท และประกันชีวิตอีก สิบหก บริษัท การมีตัวเลือกเยอะขนาดนี้มันช่วยตอกย้ำบทบาทที่ปรึกษาที่เราคุยกันตอนแรกได้ดีเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ ในเชิงกลยุทธ์มันสำคัญมาก การไม่ได้ผูกติดกับบริษัทเดียวทำให้เราสามารถพูดได้อย่างเต็มปากว่า ผมกำลังหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับคุณ ไม่ใช่ ผมกำลังขายของของบริษัทภูมิ
อ๋อ
สิ่งนี้สร้างความไว้วางใจ ซึ่งเป็นสกุลเงินที่สำคัญที่สุดในธุรกิจบริการ และยังเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ทีมงานของเราทำงานได้ง่ายขึ้นด้วย
พอฟังการวิเคราะห์แบบนี้แล้วก็เห็นภาพรวมที่สมดุลขึ้นนะคะ คือมันเป็นโมเดลที่ออกแบบมาฉลาดมากในการลดอุปสรรคช่วงเริ่มต้น ทั้งเรื่องเงินลงทุนและความกดดัน แต่ในขณะเดียวกันความสำเร็จในระยะยาวก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยส่วนบุคคลสูงมาก ทั้งวินัยและความสามารถในการสร้างทีม
อืม ครับ
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามใหญ่เลยค่ะว่า แล้วถ้าคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ไม่มีประสบการณ์เลย เริ่มจากศูนย์จริง ๆ จะทำได้หรอคะ
เป็นคำถามที่อยู่ในใจของทุกคนที่อยากเริ่มต้นทำอะไรใหม่ ๆ เลยครับ
ในข้อมูลของคุณพี่เม่นมีการเปรียบเทียบที่ชอบมากเลยค่ะ เขาบอกว่าไม่มีแพทย์คนไหนตื่นขึ้นมาแล้วผ่าตัดเป็นเลย หรือไม่มีทนายคนไหนว่าความเก่งได้ในวันแรก ทุกคนเริ่มจากศูนย์เหมือนกันหมด
การเปรียบเทียบนี้จริงเลยครับ แต่มันก็ชวนให้เรามองลึกลงไปอีกว่า แล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้แพทย์หรือทนายคนนั้นเก่งขึ้นมาได้ มันไม่ใช่แค่ความตั้งใจนะ แต่คือระบบการฝึกฝนและพี่เลี้ยงที่ดี ซึ่งในแหล่งข้อมูลก็ดูเหมือนจะเน้นย้ำเรื่องนี้มากเลย
ใช่เลยค่ะ เขาพูดชัดเจนว่าพี่เม่นและทีมงานพร้อมที่จะจับมือ และร่วมเดินทางไปกับคุณจนกว่าจะประสบความสำเร็จ คือมีระบบสอนงานตั้งแต่เริ่มต้นจนเช็คเบี้ย แจ้งงานและสร้างทีมของตัวเองเป็น แปลว่าหัวใจสำคัญอาจจะไม่ใช่ว่าคุณรู้อะไรมาบ้าง แต่คือคุณพร้อมจะเรียนรู้แค่ไหน
ถูกต้องครับ ประเด็นนี้ชี้ให้เห็นว่าปัจจัยชี้ขาดความสำเร็จอาจไม่ใช่ประสบการณ์ แต่คือความตั้งใจที่จะลงมือทำอย่างจริงจังและสม่ำเสมอ ถ้ามีสิ่งนี้เป็นตัวตั้งที่เหลือคือกระบวนการเรียนรู้ ซึ่งดูเหมือนว่าทางทีมของคุณพี่เม่น จะมีระบบรองรับตรงนี้ไว้แล้ว สิ่งสำคัญที่คนสนใจต้องถามตัวเองก็คือ เราพร้อมที่จะจัดสรรเวลาและพลังงานเพื่อเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ เหมือนตอนที่เราเรียนมหาวิทยาลัย หรือเริ่มทำงานใหม่ ๆ หรือไม่
ฟังแล้วรู้สึกว่ามันเป็นไปได้จริงมากขึ้นนะคะ ประตูมันเปิดกว้างสำหรับทุกคนที่มีความมุ่งมั่นจริง ๆ งั้นถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย โมเดลนี้น่าสนใจตอบโจทย์ชีวิต และพร้อมที่จะเรียนรู้แล้ว การเริ่มต้นต้องทำยังไงบ้างคะ ต้องใช้เงินทุนเยอะไหม
จากที่เราคุยกันเรื่องไม่ต้องสต็อกสินค้า ก็พอจะเดาได้ว่าเงินทุนน่าจะไม่ใช่ประเด็นหลัก
ใช่ค่ะ จากข้อมูลระบุว่าสิ่งที่ต้องลงทุนไม่ใช่เงินมหาศาล แต่เป็นสองอย่างหลักๆ คือ หัวใจที่อยากเรียนรู้ และความสม่ำเสมอในการลงมือทำ ซึ่งถ้าใครที่ฟังอยู่รู้สึกว่าตัวเองมีสองสิ่งนี้ และอยากจะขอคำปรึกษาหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโดยตรงจากคุณพี่แม่น เขาก็ให้ข้อมูลช่องทางการติดต่อไว้ชัดเจนเลยค่ะ
มีช่องทางไหนบ้างครับ
สามารถแอด ไลน์ ไอ ดี ไปได้ที่ หก หก แปด หก เจ็ด แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง สอง ค่ะ หรือถ้าสะดวกคุยก็สามารถโทรศัพท์ไปได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เก้า หก สาม หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง
ครับ
นอกจากนี้ยังมีเว็บไซต์ให้เข้าไปศึกษาข้อมูลเบื้องต้นด้วยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท srikrung หนึ่งหกแปด ดอท คอม ค่ะ
เรียกว่ามีช่องทางให้ครบถ้วนเลยสำหรับคนที่สนใจจะศึกษาข้อมูลต่ออย่างจริงจังเลยนะครับ
ค่ะ ถ้าให้สรุปภาพรวมการเจาะลึกของเราในวันนี้ เราได้เห็นพิมพ์เขียวของโมเดลการสร้างรายได้ผ่านอาชีพนายหน้าประกันภัยในระบบ MGM ที่มีจุดเด่นคือการเปลี่ยนบทบาทเป็นที่ปรึกษา การใช้ประโยชน์จากสินค้าที่ตลาดต้องการอยู่แล้ว และมีโครงสร้างที่ลดความเสี่ยงในช่วงเริ่มต้น แต่ในขณะเดียวกันเราก็ได้วิเคราะห์ให้เห็นอีกด้านว่าความสำเร็จในระยะยาวนั้น ก็ขึ้นอยู่กับวินัยส่วนบุคคลและความสามารถในการสร้างทีมอย่างแท้จริง
ใช่ครับ และผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำพูดจากแหล่งข้อมูลที่ว่า อย่ารอช้า นี่คือโอกาสสำคัญที่จะเปลี่ยนรายจ่ายของทุกคนให้กลายเป็นรายได้ของคุณ แต่ผมอยากจะชวนให้ขบคิดต่อในมุมที่ลึกขึ้นไปอีกนิดว่า นอกเหนือจากมิติทางการเงินแล้ว การเปลี่ยนรายจ่ายภาคบังคับ ให้กลายเป็นโอกาสทางรายได้ของคนในเครือข่ายเนี่ย มันอาจจะกำลังท้าทายมุมมองของเราต่อความสำเร็จอยู่ก็ได้นะครับ
ท้าทายอย่างไรคะ
ในโลกธุรกิจส่วนใหญ่ ความสำเร็จมักจะวัดจากการแข่งขัน การเอาชนะคู่แข่ง แต่ในโมเดลแบบนี้ ความสำเร็จของคุณมันผูกติดอยู่กับความสำเร็จของคนที่คุณชวนเข้ามาในทีมโดยตรงเลย รายได้ของคุณจะเติบโตได้ก็ต่อเมื่อคุณช่วยให้คนในทีมของคุณเติบโตและมีรายได้เสียก่อน
อืม
คำถามที่แท้จริงที่โมเดลนี้กำลังถามเราอาจจะไม่ใช่แค่ คุณอยากรวยไหม แต่อาจจะเป็นคุณพร้อมที่จะสร้างความสำเร็จให้คนอื่น เพื่อที่จะทำให้ตัวเองสำเร็จด้วยหรือเปล่า ซึ่งนี่เป็นกรอบคิดที่แตกต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ